สวัสดีครับมิสดีนะครับ วันนี้เราอยู่กับพี่น้อง Unforsaken นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีเดินทางไป ที่ วัดท่าซุงนะครับ ไป สักการะหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วก็ไปดูวิหารแก้ว100 ปีนะครับ อันนี้ก็จะมีทั้งลุงมอสนะครับพี่ตู่ พี่เอแล้วก็ตูนนะครับ แม่ก็เรา5ลำเดี๋ยวเราไปตะลุยอุทัยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ปั๊มปตท.ก็เดี๋ยวเติมน้ำมันกันก่อน แล้วก็จะเดินทาง เดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศมานะครับ ในระหว่างการเดินทางด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปพบกันที่ วัดท่าซุงนะครับ แล้วก็ในระหว่างนี้จะหาปั๊มแล้วกินกาแฟแล้วก็กินข้าวกัน
I'm lost between bridges, caught up in the maze. I can't see the beginning or the end of my days. I'm reaching for answers, holding on to my gaze. I need a little less thunder and a little more rain. Two sides of the aisle and nothing to show. I've been running down the mile, but I've got nowhere to go. I'm holding my breath, hoping for something to change. I need a little less thunder and a little more rain. Just a little more rain, a drop of salvation. Don't wanna ride this train with no destination. In my shadow I see shame. When there's a fire, there's a flame. I need a little less thunder and a little more rain.
I'm lost.
ตอนนี้มาถึงวิหารแก้ว100 ปี วัดท่าซุงเรียบร้อยแล้วครับ ที่วิหารแก้วแห่งนี้เนี่ยเขาจะเปิดตั้งแต่9 โมงเช้าจนถึง 11 โมง 45นะครับในช่วงแรกแล้วก็อีกทีนึงก็จะไปเปิดตอน บ่าย 2จนถึง 4 บ่าย 4 โมงเย็นนะครับก็จะเปิดเป็น2ช่วงนะฮะถ้าเกิดท่านใดอยากมาเนี่ยก็วางแผนกันดีๆนะครับ ข้างในเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในแล้วกันจะเป็นอันนี้ใครเป็นคนสร้างนะพี่
พ่อฤาษี
อ๋อ รับบัตรคิว
ต้องมารับบัตรคิวก่อนนะครับ
ครับ จะมีบัตรคิวนะฮะ
ได้คิวที่580 <laughs> วันนี้มีคนเข้ามาแล้ว580คน
โอ้โหวิหารแก้ว
นะฮะวิหารแก้วอลังการมาก
สุดๆนะอยากให้มาเองอ่ะ
โอ้โหเนี่ยได้ถ่ายรูปเป็นไงอันฟอร์มาถ่ายรูป
วิบวับวิบวับมากเลยอ่ะ
ร่างท่านอยู่ซ้ายมือครับ
ไหนไหนฮะอ๋อหลวงพ่อฤาษีลิงดำเหรอ
ใช่ใช่ร่างท่านไม่เน่าไม่เปื่อย
โอ้โห
ตูนหายไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวมาถ่ายรูปข้างหน้ากันหน่อยนะ
สังขารท่านยังอยู่ใช่ไหมพี่เอ๋
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับพี่เอ๋
ร่างของ หลวงพ่อครับซึ่งไม่เน่าไม่เปื่อย
อ๋อ
เลยบรรจุอยู่ในโลงแก้วที่นี่
ดูแลของตัวท่านเองนะคะ กรุณาสวมใส่หน้ากากอนามัยไว้ตลอดเวลาที่อยู่ด้านในวิหารนี้ด้วยนะคะ ถ่ายรูปได้นะคะแต่ขอความร่วมมือว่า กรุณาอย่าด้วยนะคะ
เป็นไงลุงมอส
ประทับใจมากเลยครับเพิ่งเคยมาครั้งแรก
อ๋อแต่ว่าได้ยินกิตติศัพท์มาก่อนได้ยินบารมี
มากหลายสิบปี
อ๋อแต่นี่ร่างท่านอยู่นี่นะ
ควรนะคะ
หลายคนข้างหลังก็นั่ง
ก็เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปหมู่กันหน่อยดีกว่านะ ครับผมตอนนี้มาถึงที่จังหวัดชัยนาทนะครับ มาที่วัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทมา สักการะนะครับหลวงพ่อกวยนะฮะทางทีมงาน Unforsaken นะครับผม ก็ขับมานะฮะนี่ พี่เอ๋เมื่อกี้พี่เอ๋ก็ได้ไปพบ วัดท่าซุงนะครับวิหารแก้วหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
วัดหลวงพ่อกวย
ครับแล้วนี่มาอีกที่หนึ่งนะวัดหลวงพ่อกวย เกจิทั้งนั้นนะที่เรามากันคือวันนี้ต้องบอกว่าฝนไม่ตกเลยอ่ะโคตรโชคดี นะครับ ฝนไม่ตกเลย คือแบบว่าตอนเช้าเมื่อคืนนี้ตกหนักมากนะฮะตั้งแต่ 4 ทุ่มยันตี 3 ตี 4นะฮะพี่ตู่ที่นี่วัดโคสิตารามเนอะ
วัดโพสิวัดหลวงพ่อกวย
เหมือนว่าพวกเราจะมาไหว้พระ
อันนี้ก็เป็น
สองที่นะฝนไม่ตกเลยนะ
ครับหลวงพ่อกวยนี่ก็ ศักดิ์สิทธิ์อีกท่านหนึ่ง
เป็นเกจิเลยแหละ
เป็นเกจิอาจารย์ที่มีผู้คนนับถือมาก ยิ่งเป็นเหรียญของท่านแล้วด้วยเนี่ยหายากมากแพงมาก
เอาจริงป่ะ โอ้โห
ครับ
พุทธพาณิชย์เลย มาถึงที่เลยใช่ไหม
อยากมามากวันนี้อยากมากราบพ่อกลวยมาก
ลุงมอสนี่ศิษย์หลวงพ่อกวยเลยใช่ไหม
นับถือครับ
ต้องหาอะไรกลับไปให้
พ่อทูลหัวเลย
อ๋อ เมย์ต้องหาอะไรติดไม้ติดมือไปนะ100 คูณ 100 มาเดี๋ยวผมพาทุกท่านเข้าไปถ่ายดูข้างในเนาะ ตูนมันกำลังเปลี่ยนเช็คนู่นเช็คนี่ เอาละถอดรองเท้าให้ถอดรองเท้าบนชั้นวาง ผมพาทุกท่านเข้าไปก่อน อุ้ย โทษนะครับ
ล้างมือหน่อยนะเผื่อจับ
โอ้โห
ล้างแอลกอฮอล์หน่อยเผื่อจับอะไร
ได้ ขอโทษนะครับ ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่เปิดประเทศนะ คนเข้ามาดูดิสักการะเยอะมากเลย นั่นคือรูปเหมือนนะครับน่าจะเป็น รูปเหมือนหุ่นขี้ผึ้งของท่านโอ้โหต่อคิวกันยาวเลย เกจิท่าน สรีระท่านจะไม่เน่าไม่เปื่อยใช่ไหม
ไม่อันนี้หุ่นขี้ผึ้งส่วนสรีระท่านอยู่ในโลงแก้ว
อ๋อ ข้างอ๋อเหมือนกับ
อันนี้หุ่น
อ๋อสุดๆ โอเค คนมาแบบผู้คนหลั่งไหลมา
สมัยก่อนให้เข้าไปได้ไปรอบ
เยอะมาก อ๋อ สรีระท่านนะ
ปิด
ในระหว่างนี้ก็เดี๋ยวผมขออนุญาต ท่านเก็บภาพบรรยากาศไป แล้วก็ ให้ดูว่า ความศรัทธานะครับ ของศาสนิกชน พุทธศาสนิกชนนี่ ตรงนี้ก็หลังจากที่ไหว้พระเสร็จแล้วก็เป็นตลาดนะครับก็บางคนก็เอากรอบเอาพระมาใส่กรอบตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็มีจำหน่าย นิโพ นะครับผม โห นิโพวิตันดีนะเนี่ยคือชุดที่เขาจะถวายกันก็จะมี ขนมจีนนิโพ นะครับ ก็ ชุดพวงมาลัย ครับอันนี้ก็ มี ก็มีรางวัลนะครับหวย แทงกันตรงนี้ใครสนใจได้เลขจาก หลวงพ่อกวยแล้วก็มาแทงกันตรงนี้ เราพยายามหาน้ำเย็นๆโค้กซีโร่มีไหมครับ ไม่มี ไม่มี ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะ
มันจะเป็นตัวเหล็กรอง
ครับ ครับเดินได้ด้วยท้องนะครับตอนนี้เราก็ ขอจบทริปที่ แม่ทองคำปลาเผานะ
ร้านนี้ขึ้นชื่อนะ
ร้านนี้ก็รู้สึกว่าเปิดมานานแล้วนะคนลูกค้าเยอะอยู่ เดี๋ยวเราก็แวะ ทานอาหารกันสักพักเราก็จะกลับแล้ว กลับแล้วโชคดีครับทุกคน
วันนี้มากัน 5 คันเนาะ ก็เดี๋ยว พวกเรากินข้าวเย็น ไม่เชิงข้าวเย็นหรอกข้าวบ่ายกันที่นี่กันนะเพราะแดดร้อนมาก อย่าลืมเอาโทรศัพท์ออกนะครับตูน โอเคงั้นเดี๋ยวลากันด้วยคลิปสั้นๆวันนี้เนาะ ก็ ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับอันฟรอ
I'm lost between bridges, caught up in the maze. I can't see the beginning or the end of my days. I'm reaching for answers, holding on to my gaze. I need a little less thunder and a little more rain. Two sides of the aisle and nothing to show. I've been running down the mile, but I've got nowhere to go. I'm holding my breath, hoping for something to change. I need a little less thunder and a little more rain. Just a little more rain, a drop of salvation. Don't wanna ride this train with no destination. In my shadow, I see shame. When there's a fire, there's a flame. I need a little less thunder and a little more rain.